สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมลบภวภูตานนท์ในรายการเกษตรศาสตร์นําไทย รายการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งใจผลิตขึ้น เพื่อที่จะถ่ายทอดผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยตลอดจนสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคงเคยลิ้มรสชาติของปลาสลิดกันมาแล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่าหน้าตาเจ้าปลาสลิดนี้เป็นอย่างไร ผมคาดว่าหลายๆท่านคงยังไม่เคยเห็นนะครับ ครับในวันนี้อาจารย์ธนดลจะพาไปไขปัญหาเรื่องของการเลี้ยงปลาสลิดกันครับ
ช่วงภูมิปัญญาแผ่นดินสนับสนุนโดย การไฟฟ้านครหลวง มั่นคง ปลอดภัย ก้าวไกลในบริการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการตอบปัญหาจากทางบ้านนะครับ ซึ่ง เราจะพบกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์สุดท้ายของในแต่ละเดือนนะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็มีอยู่ว่ามีท่านผู้ชมสงสัยมานะครับ ว่าทำไมปลาสลิดบางบ่อนั้นถึงอร่อยกว่าปลาสลิดจากบ่ออื่นๆนะครับฉะนั้นเรื่องราวประจำสัปดาห์นี้ของเราก็คือเจ้านี่ครับผมปลาสลิดบางบ่อของเราเนี่ยแหละครับ แต่การจะมาตอบคำถามนั้นเนี่ย ผมคงตอบคนเดียวไม่ได้แน่นอนครับผมเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์เรืองวิทย์ยุนพันธ์นะครับ ภาควิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผมสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดี
อาจารย์ครับมีคำถามฝากมาถึงอาจารย์ครับจากทางบ้านครับว่าทำไมปลาสลิดบางบ่อนั้นถึงอร่อยครับแล้วก็มันแตกต่างกับปลาสลิดที่อื่นๆยังไงบ้างครับผม
ครับ ในเรื่องของความอร่อยนี่ นะครับผมคิดว่าน่าจะ ยกย่องนะครับ ภูมิปัญญา ของเกษตรกรผู้เลี้ยง นะครับ ในเรื่องของเทคนิคการเลี้ยงนะครับซึ่งการเลี้ยงปลาสลิด เป็นการเลี้ยงที่แตกต่างจากปลาชนิดอื่นๆนะครับ นะส่วนใหญ่เป็นการเลี้ยงโดยพึ่งพาอาหารธรรมชาติโดยแท้จริงนะฮะเป็นการจัดสภาพสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับการเลี้ยง นะครับ อาหารก็เป็นอาหารธรรมชาตินะฮะแล้วก็อาจจะมีเทคนิคเสริมในเรื่องของการให้อาหารเสริมหรืออาหารสมทบ นะอย่างเช่นเพิ่ม ไขมันในเนื้อปลานะฮะเพิ่มความอร่อยให้กับปลา
ไขมัน
อันนี้คือเป็น ภูมิปัญญา ของชาวบ้านหรือเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาสลิดอย่างแท้จริงนะฮะ
ครับอาจารย์แล้วอย่างนี้เนี่ยการดูแลหรือว่าการเลี้ยงเจ้าปลาสลิดเนี่ยนะครับมันเหมือนกับปลาประเภทอื่นๆไหมครับหรือว่ามันมีข้ออะไรพิเศษจากปลาสลิดที่อื่นๆบ้างครับ
ในเรื่องของ การเลี้ยงนี่เป็นจะพูดง่ายๆคือเป็นการเลี้ยงระบบแบบพื้นบ้านค่อนข้างจะเป็นระบบแบบดั้งเดิมนะฮะ
ครับผม
เป็นพื้นที่ แปลงนาขนาดใหญ่นะฮะนี่ก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ของอาหารนะครับให้ปลามีโอกาสได้ออกกำลังกายนะอาจจะเป็น
ครับผม มีออกกำลังกายด้วย
ครับมีส่วนช่วยในการ
เหมือนคนเราเลย
นะฮะเสริมสร้างพวก ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะฮะจะมีส่วนเสริมในเรื่องของเทคนิคเสริมนี่ก็จะมีการให้
ครับผม โอ้มีออกกำลังกาย
อาหารสมทบนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นพวกปลายข้าวต้มนะฮะเสริมพวกเครื่องในสัตว์นะครับ ต้มปนกับปลายข้าวนะฮะนี้อาจจะเพิ่มพวกความมัน
เพิ่มความมัน
ในตัวปลาครับปัจจุบันเนี่ยเรื่องของลูกพันธุ์ปลาสลิดเนี่ย
ครับผม ครับ
ไม่จำกัดอีกต่อไปแล้วนะเรามีการเพาะพันธุ์ นะครับ ประสบความสำเร็จโดยการใช้ฮอร์โมนในการเพาะพันธุ์
ในห้องแลบในห้องปฏิบัติการ
นะครับ ในห้องปฏิบัติการนะฮะ
ครับ
นี้ถ้าเรามา นำลูกปลาที่ได้จากการเพาะพันธุ์เนี่ยนะ เรามา อนุบาลนะสักช่วงหนึ่งนะสัก2 เดือนนะให้ได้ปลาขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ
นะฮะสัก 4-6 เซนเนี่ยแล้วก็ค่อยปล่อยเสริมในแปลงนาเนี่ยนะไปขุนต่อในแปลงนา
อืม ครับผม
นี่ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งที่น่าจะมีความเป็นไปได้ นะแทนที่เราจะเก็บพ่อแม่พันธุ์แล้วก็เพาะ นะซึ่งเรากำหนดผลผลิตได้ยาก
ครับ
นะครับถ้าเราใช้วิธีการเนี่ยนะฮะ เราก็จะลดความเสี่ยง
และทีนี้นี่พูดถึงในส่วนของ ราคาบ้างครับอาจารย์
ก็ ในภาพรวมนะครับแนวโน้มของราคาเนี่ย ปลาสลิดเนี่ยโดยเฉพาะ ปลาสดปากบ่อนะครับ ก็ มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น นะครับ นะส่วนราคานี่ก็ขึ้นกับขนาด นะครับอาจจะถ้าต่ำกว่า10ตัวต่อกิโลกรัมนี่ก็ ค่อนข้างจะมีราคานะจะ50 บาทตอนนี้ณตอนนี้นะครับประมาณ50กว่าบาทนะฮะจะ55 บาท นะถ้าประมาณ10ตัวกลางๆนะ10ตัวต่อกิโลกรัมนี่ก็จะตกประมาณ40 บาท นะถ้า นอกเหนือจากนี้ไปก็ประมาณ30 บาทนะต่อกิโลกรัมแต่แนวโน้มผมมีความเชื่อมั่นว่าน่าจะมีเป็นปลาที่มีราคาดี
ดีนั้นสรุปแล้วก็คือว่าการเลี้ยงนี้ก็เป็นใช้ระบบธรรมชาติ
ครับ
ปลาก็ใช้ระบบที่ทำสืบต่อกันมาแต่ว่าแนวโน้มก็น่าที่จะมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเลี้ยงปลาสลิดเพื่อที่จะ
ครับผม ครับ
เขาเรียกว่าสอดคล้องกับนโยบายของทางประเทศของเรานะครับและนั่นก็คือว่าเหตุผลส่วนหนึ่งก็คือว่าทำไมมันถึงค่อนข้างที่จะอร่อยนั่นคือในแง่ของการเพาะเลี้ยงนะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ทราบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับว่าทำไมปลาสลิดบางบ่อนั้นถึงมีรสชาติที่ค่อนข้างจะอร่อยนะครับแต่นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับ ช่วงต่อไปนะครับคุณนรวัฒน์จะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมกระบวนการการแปรรูปเจ้าปลาสลิดที่เห็นอยู่ในมือเนี่ยนะครับว่าเขามีกรรมวิธีในการแปรรูปอย่างไรนะครับถึงจะอร่อยนอกเหนือจากการที่เราจะเลี้ยงกันอย่างอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับผม
ขอขอบคุณการไฟฟ้านครหลวง มั่นคง ปลอดภัย ก้าวไกลในบริการ